สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงนะคะ อันนี้นกก็อยู่ที่นานะคะ บรรยากาศที่นาเนาะจริงๆไม่ต้องใส่แมสก็ได้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่นาเราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ อันนี้คือคนไม่ได้เยอะคนเราไม่ได้พลุกพล่านอะไรขนาดนั้นนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่นาเนาะอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวนกจะให้มาดูบรรยากาศอ่า ปั่นข้าวเขาเรียกว่าอะไรสีแบบเขาเรียกว่าอะไรสอง ปั่นข้าวใช่ไหม อ่า
ใส่เข้าบ้าน
<laughs> ปั่นข้าวหรือสีข้าวนั่นเองนะคะ แบบสีแบบไม่ใช่ลงสีนะ อันนี้สีแบบรถมาสี
หันไปเบิ่งหันไปเบิ่ง
นะคะ เดี๋ยวหนูจะเอาให้ดูเนาะเดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะ
โอ้โห
นี่นะคะ ไหว ใช้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าก็ แบบก็ยังแบบยังแบบ คือก็ยังมีคนใช้อยู่นะทุกวันนี้นะคะรถแบบนี้เนาะใช่ไม่ต้องสีไปอีก ถ้าแบบใช้รถเกี่ยวแบบเกี่ยวเลยอะเม็ดข้าวมันจะร่วงเยอะแบบนี้มันจะเม็ดข้าวมันจะอ่าเขาเรียกว่าหล่นน้อยซะมากกว่านะคะ เพราะว่าเราก็มารอรองกระสอบเลย เอากระสอบมารองก่อน นี่นะคะภาษาอีสานเรียกเปียงด้วยค่ะเปียง เสียงดังมากด้วยนะคะ <laughs> ยังไงนนทชัย
ไปตายขนาดนั้น
ฮะเอ้ยตะข่ายตัวอันนี้ก็เป็นสวนอ่าของพวกเรานะคะ เป็นอ่ายูคายูคา นี่นะคะ น้องก็เริ่มจะเติบโต เติบโตแล้วนะคะ ก็น่าจะแบบอีกหลายอีกสองสามอีกสองปีน่าจะได้ขายอยู่อีกปีสองปีนะ ก็มีเข้าไปลึกตรงนู้นเลยนะคะ ดูบรรยากาศ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศเนาะ ดีงามมาก เดี๋ยวน้องจะลงไปลุยนะคะ
ไปแล้ว
ฮะ
มีเสื้อกันหนาว
ไม่มีเสื้อแขนยาว
เรื่องดีกว่า
มันคลายเลยเข้าไปเกินๆนะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปลุย นี่นะ สองลุย มันคันคายแท้ๆเสื้อแขนยาวก็ไม่เอามานะคะ เดี๋ยวนกถ่ายคลิปเสร็จก็จะไปลุยแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะนกเตรียมมาอยู่เนาะ แล้วนะปัดแล้วคันคายเสื้อแขนยาวมาเลยค่ะ นกอัดคลิปเสร็จแล้วก็จะไปลุยแล้วนะคะเพราะว่าเตรียมเสื้อผ้ามาอยู่เนาะ ไม่มีใครอัดคลิปให้นะคะต้องอัดคลิปเองก่อน อ่ะออกมาแล้วเพื่อนคัน อ๋อยังยังเอาโทรศัพท์มาวางไว้ลุยต่อ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้นกด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะวันนี้ก็นกมาสีข้าวนะคะ เพราะว่าข้าวเพิ่งเกี่ยวเสร็จเนาะก็เดี๋ยวจะหลังจากจบคลิปนี้นกก็จะลงไปช่วยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีใครถ่ายคลิปให้นกนะคะ ก็เลยเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูก่อนนะคะ แล้วนกก็ลืมเอาขาตั้งกล้องมาด้วยคือรีบมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวนกจะเปลี่ยนชุดแล้วก็จะไปช่วยนะคะ ช่วยถือช่วยจับนั่นแหละค่ะ ยื่นนะครับ อ่าให้กันละเนาะก็ช่วยๆกันนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะสำหรับคลิปนี้นกขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย